Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
สวัสดีค่ะ พบกับหนุนนะคะ หนุนเป็นฝ่ายขายอยู่ V88 สาขาบางเลนนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ อยากหารถใช้งานนะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ วันนี้หนุนมีมาแนะนำนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ ตัว Toyota Revo เครื่อง 2.4 ตัว J ธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคาส่งก็ไม่หนักเท่าไหร่เลยนะคะ ส่งเบานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าตอนนี้ค่อนข้างที่จะหารถตอนเดียวเพื่อไปวิ่งงานนะค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็อยากจะบอกคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะ จะเป็นตัวสีขาวปี 16 นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะ เครื่อง 2.4 ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆรถนะคะ ว่ารถของเราค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็ตัวรอบรถนะคะ จะเป็นตัวสีขาวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวล้อแม็กจะเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็ล้อ ค่อนข้างที่จะเป็นล้อใหม่เลยนะคะ เราเปลี่ยนล้อใหม่แล้วก็ ดีไซน์ก็คือค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็รถเรานะคะ เป็นรถที่ไม่จมน้ำไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเพื่อไปวิ่งผักวิ่งปลาหรือว่าอาจจะเอาไปเสริมตู้ทำขนส่งเอกชนอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สะดวกสบายเหมือนกัน แล้วก็เป็นแม็กไลเนอร์ตัวนี้ก็แม็กใหม่นะคะ ลูกค้าเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย อย่างที่บอกว่าตัวรถเราค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ไม่มีถลอกเลยนะคะ สี เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ เอกสารของเราใช้ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวหนุนจะมาบอกตอนที่ อยู่หน้ารถแล้วกันว่าเอกสารเบื้องต้นจะใช้อะไรบ้างแล้วว่าวันนี้มีโปรอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวรถนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าไมล์ของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ เพราะด้วยความที่เป็นรถ เราคัดรถมาอย่างดีก็คือไมล์จะไม่เยอะเลย เห็นไหมครับคอนโซลหน้าหรือว่า ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็คืออยากจะบอกว่าใหม่จริงๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ไมล์อยู่แค่ที่แสนต้นๆเองนะคะ ลูกค้า เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อันนี้เรื่องความสะอาดลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยทำความสะอาดง่ายนะคะ ส่วนตัวเครื่องด้านหน้านะคะ เป็นตัวเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีแบตให้ลูกใหม่แล้วก็มีมอกนะคะ เป็นเครื่องเดิมไม่ผ่านการชนหนักเลยนะคะ แล้วก็น็อตทุกตัวนะคะ ไม่ขยับเลยนะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกว่ารถเราอ่ะเป็นรถมือ2เกรด A ไม่จมน้ำไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอน แล้วเราก็มีรับประกันให้ถึง 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรเลยนะคะ ลูกค้าแบตสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือแบตลูกใหม่นะคะ เรามีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็ มีประกันเกียร์เฟืองท้ายให้ด้วยแถมไปด้วยนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ ลูกค้าแล้วก็ถ้าเกิดอยากเข้ามาดูรถเองสามารถเข้ามาดูรถได้ที่สาขาบางเลนนครปฐมเลยนะคะ ลูกค้าอยู่เส้นถนนพลดำรินะคะ ลูกค้าใครวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านมา สามารถแวะชมกันได้เลยนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากใช้แค่สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 3-6 เดือน แต่ถ้าเกิดไม่มีใบรับรองเงินเดือน สามารถใช้ statement หรือว่าสลิปเงินเดือนก็ได้นะคะ ลูกค้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ